สวัสดีค่ะ สวัสดี ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาทำนายดวงชะตา ให้กับชาวลัคนาราศีเมถุน ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไข และข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีเมถุน ท่านมีโอกาสได้เดินทางไกล และปฏิบัติหน้าที่การงาน ลักษณะการเดินทางของท่าน มีโอกาสที่จะเดินทางไปกับคู่ครองคนรัก เพศตรงข้าม ผลที่ได้รับคือค่าตอบแทนที่ท่านได้ อาจจะไม่ค่อยพอใจนัก ขอให้ท่านอดทนทำไปก่อน แล้วทุกอย่างจะพัฒนาดีขึ้น เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ ท่านมีโอกาสได้ปฏิบัติหน้าที่ การงานที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานแปลกๆ คำว่างานแปลกๆก็คืองานที่เกี่ยวกับความเชื่อ งานที่เกี่ยวกับเอ่อลี้ลับจิตวิญญาณ ความตาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในช่วงนี้จะมีงานจ็อบพิเศษด้วยนะคะ นอกจากงานลี้ลับต่างๆที่ท่านเจอแล้วนะคะ ซึ่งเป็นงานจากถิ่นแดนไกล ให้ท่านได้ทำโดยไม่คาดฝันมาก่อน งานแบบฟุกๆอะค่ะ การเงิน ชาวลัคนาราศีเมถุน เข้าเร็วออกเร็วมากค่ะ แต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การเงินที่ได้ได้จากงานที่ต้องลงทุนลงแรงที่ทำไว้อะค่ะ ท่านที่ต้องการกู้ยืมเพื่อการลงทุน ชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นช่วงจังหวะที่ดีทำได้เลยค่ะ ความรัก ชาวลัคนาราศีมิถุนให้ระวังเรื่องของปากเสียง ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน จะมีปัญหาได้สำหรับคนโสด มีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนจากแดนไกล หรือพบกันแบบไม่คาดฝัน อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้ว หรือเคยมีแฟนมาก่อน สำหรับคนที่มีคู่ครอง มีโอกาสร่วมเดินทางไกลด้วยกัน หรือปฏิบัติหน้าที่การงานด้วยกัน หรืออาจได้ไปยังโบราณสถานที่เก่าแก่ สถานที่ประวัติศาสตร์ โชคลาภ ชาวลัคนาราศีมิถุน ให้เสี่ยงทายจากตัวเลขที่ท่านเดินไปเจอเจอโดยบังเอิญ หรือไปซื้อลอตเตอรี่ ซื้อหวยกับคนที่แบบไม่ได้ตั้งใจมาก่อน คือซื้อแบบกระทันหัน หรือเจอเจอกันโดยกระทันหันประมาณนั้นนะคะ ข้อควรระวัง ระวังชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีปากเสียงกับคนรอบข้าง เพื่อน ญาติ คู่ครอง บริวาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ใหญ่ หรือบุคคลเหล่านี้จะนำเรื่องร้อนใจมาให้ท่าน ขอให้ท่านระวัง อาจจะมีการสูญเสียญาติผู้ใหญ่เกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ท่านอาจจะมีโอกาสได้มรดกได้ทรัพย์สินแต่เป็นทุกขลาภนะคะ สำหรับวันนี้หมออ้อยขอฝากคลิป สิบสอง ราศีใน YouTube ของหมออ้อยชื่อช่องมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาให้ฟรี หนึ่งคำถามหนึ่งแชร์ ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป สุดท้ายนี้ หมออ้อยขออำนวยอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน พบกับความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน ผ่านพ้นโพยภัยทั้งปวงสุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดปีตลอดไป สวัสดี